สวัสดีครับมาต่อกันนะครับวันที่ห้าเดือนสิบสองปีหกเจ็ดนะครับครั้งที่สิบห้าเสองครับบทที่ห้าเอปีสิทธิชัยพันธะตหัสองสองสามนะครับมาต่อกันบทที่ห้ามหาสมัยสูตรเอวัมเมสุ ตังเอกังสมัย,ยังภะควาสัพเกสุวิหรติกะปิรวัตถุสมิงมหาวณีมหาหาตาภิกขุสังเคสะสัตถิงปัญจะมัตเตหิสุขะสเตสหิสัพหะวะอรหันเตหิทัสหิจโลูกะทาตูหิเทวตาเยผูยะเยนะ สันติปฏิปตาุงติภควันตังทัศนายะพิกังพิกุสังคัญจะอัถะโคจะตุนนงังสุทธาวาสะกายิกานางังเทวานางเอตตทวาหสิอังโขภควาสเกสุวิหะรติกะปิระวัตสมิงมหาวนานี มหาตาพิกเเสังเคนะสัจจังสัทิงปัจจะมตเตหิพิกขะสตเตหิสัพเพหิวะอราหันเตหิทัสหิโลกะทาตุเหิเทวตาเยยะเยเยผุยะเย,ยนะสันติปัตตตาตุหุติสภะวันตงังทัศนายะพิกูสังคัญจะยันนูนะ มะยมปิเยนะปะกวาเตนุปะสังกะเมยามะอุปะสังมิตววะระกวตูวสันติเกปัจเจกะคาถาพาเสยยามาติอัถะโหตาเทวตาเสยยะถาปินามะภารวาปรสูปุริสูสัมมิิตังวาพาหังปะสาเรยยะปา สาริตังวาพาหังสำม,มินเชยะเลวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตราหิตาภะขวโตโุปุระโตปาตุระหังสุอะทะคูตาเทวตาภกวันตังอะพิวาเทวตาเอกมันตังอัตถังสุเอ กะมันตังทิตาโขอเอกาเทวตาภคะวตโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมายูปับนศมิงเทวกายาสมาข,ขาตาอาถกัมปิหะอิมังธรรมะสม,มยังทักขิตายะอัปราคิตะสังคันติ อะตะคูปอัปราเทวตาภควันตูสันติเกอิมังคาถาังอาภาสิตัสระภิกะวูอัสมาทะหังสุจิตตังอัตโนุชุกะมะกังสุสารถีวะเนตานิขันิตวาอินทริยานิรักขันติปันติตาติ อัะธคุอปาราเทวตาภควาตูสันติเกอิมังคาทังอาภาสิเชตวาชีรังเชวตวาปรีคังอินทขีรังโอนันจะมะนนชาเตจรันติสุทธามระสาราจักขุมาตาสุทันตาสุสูนาคาติอัทธคุอป เทวตาภควตูสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธทางสารังคะตาเสนะเตะมินสันติอปายะภูมิงปหายะมานุสังเทหังพระเวเทวกายังปุรีปุเรสันติติอัทธคูอภควาภิกขูอมันเตสิเยภูยยเยะ พิกเวทสสุรูกถาตูสุเทวตาสันนิปต,นติตาโหติตทถาคตังทัศนายะพิกขุสังคัญจะเยปิเตพิกเวอเภสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิตภควันตานังเอตัประมะเยวเทวตาสันติปติตาเออะเหสุง เสยยะถาปิไมหังเอตราหิเยปิเตภิกขเวพวิตสันติอัคคนาคะตมัถา,า,า,าธังอรหันโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปิภกวันตานังเอตัประวระจเดวะเทวตาสันเนปติตาภวิตสันติเสยยะถาปิไมหังเอตระหันชิอาจิกิต,ตวามิ พิกเวทีวกายานาังนามานิกิตยิสามิพิกเวทีวกายาน,าน,านังาาน,านามานิเทศามิพิกเวทีวกายนังนามามิตังสุนาทะจาธุก,กังมะนะนะนะสิกรรุะภาศิษามีติเอวัมพันเตติขูเตพิกุ ภควาโตปัจจโสสูงภควาเอตะทะโอจะสิโลกมนุษย์กัดสามิยัตสภูม,มาตะทัติตาเยติทิริทัขพขะรังปะหติตตาสะมาหิตาปุถูสีหาวรันตีนารโมะมังสาพิสัมพุโนโอทา ตมะนาะณนะนะสาสุธาวิปสันนะมะนาะวิลาพิยาโยปัญจสเตยัตตวาวันีกาปิระวัฒเวตตอามันตยิสัทธาสาวเกศสาสนีระเตทีทวกายาอภิกนะกันตาเตวิชานาถาภิกเวภิกโวุเตจอาตับ ปมลกะกุงสุตวาพุทธะสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอัตมนุสานะทัสนังอเปเกสตมัทักุงสหัสังอสัตตริงสัตตังออเอเกสหัสานังอมนุษานามัดสัตสูง อเปเกอันตมัทธก,กุงทิสาสัพพาพุตาภะอะหุงตันจะสัพพังอภิญญายะวะวะักขิตาวานะจักกุมารตุอมันตายิตถาสาวเกสาสเสนรเตเทว,วัฏกายาอภิกันตาเกวิชานาถะพิฆวูโยเยโวหังกิตติิสามิกิตาหิ นุปภูษาโสสัตสหัสสาวะยักษ์ขาภูม,มากาปิละวัตตวาอิธิมันโตชุติมันโตว,วันนะวันโตยะสัตสีโนโมทะมานาภิกามุงภิกขูนังสิมิติงวันังสหัสสหัสสาม เหมวตายักขานาัตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยััสสินโนมมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิจิงวันังอิเจเจสุรสะสะหัสายักขานาณตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยััสสินโนมมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิธิงวานัง เวสามิตาปัญจสตายักขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนะมันโตยะสัจโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขูนางสิมิติงวะนางภูมิโรราชคะิโกเวปุญสัตสวินิเวสานังพิยโย,ยนางสตสหัสสังยักขานังปะยิ รุปาสติภูมิิรูราชะคหิโกโสปาทะสัม,มิติงวานังปุริมันจะทิสังราชาทะครัตโถปสาคติกันทัพพานังอาทิปฏิมหาราชายาสัตสิโสปุตตาปิตัสสะพระหโวอินทะนามามหัพลาอิทธิมันตุชุติมันตุ วัน,นะวันโตยสัสสินโนโมทะมานาภิกามุงพิกขูนังสิมิติงว่านังทักกินันจะทิสังราชาวิรุณหูตัพภะสาสติกุมพันธานังอาทิปตมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสะพหาโวอินทะนามามหัพลาอิทธิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยสัตส,สิโนโมูทะมานาอภิกามุงภิกขูนางสิมิติงว่านางปัจฉิมันจะที่สังราชาลุวิรูปโขภาษาสตินาคานางอาทิตมหาราชายสัตส,สิโสปุตตาปิตัสสะพระหาวอินทะนามามหัพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัตส,ส,สิโน โมทะมาณาอภิกามุงพิกูนางสิมิติงวนางอุตรันจะที่สังราชากูเวโรตัปัสสาสติยักขานังอาทิปฏิมหาราชายาสัตสทิโสปุตตาปิตัสสะพะหูอินทะมาณามหาพายลทิมันตูชุติมันตูวัน,ววน,นะวันตูยสัตสิโนโมทะมาณาอภิกามุงพิกูนางสิมิติงวนาง ริมัติสังทัตตะรัตโธทักขีเนนะวิรุณหโกปัจชิเมนะวิรูปโกกุเอโรอุต,ตรังทิสังจัตตารูเตมหาราชาสุมันตาจัตุรูทิสาทัตันระมานาอัถถังสุวะเนกาปิราวัตทะเวเตสังมายาวิโนทาสาอากู วันจะนิกาสัทามายากุเทนกุเทนทุเวเทนทุวิทุจะวิทุโตจะหตสะหโตสหจันทนูกามเสถูจะก,กินนุมันทุนิมันทุจปะปนาโทโอปมันโยจเะเทวสูโตจะ มาตริจิตตะเสโนจะคันทัพโูจะโอจะลูราชาชะโนูสะโพอาคูปัญจะสิขูเจวะติมะพระรูสุริยวัชสาเอเตจันเยจะราชาโนคันทัพพาสหรา,าชุพิโมทนามาอภิกามุงพิกูนางสิมิติงวน่นางอะถาคู นาภษานาคาเวสาลาสหตันชกากัมภรัสะตะราอาคูปายาคาสหายาติพิยามุนาทะตะรัฐาจะอาคูนาคายสัตสินุเอราวะโนมหานาคูโสปาคาสิมิติงวนัง เยนคราเชสหาสาหารันติทิพาทิชาปักสุวิสุทธจักคูเวหาสยาเตวนมัจัปตาจิตราสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตาทานาขาราชาณมาสีสุปัน,นาตูเขมะมะมะกาสิพุทโสัญหาหิวาจาหิปุ ย,ยันตานาคาสุปันนาสระนะมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเธนะสมุทังอะสุราสิตาพะตะโรวาสะวัตเสติมันโตยาสัสินูการะกัญชามหาพิสมาอะสุราธานะเวขาสาเวปจิตีสุจิตีจะอะหาราโท นะมุจีสหสุตันจะพระลีปุตานังสัพเพเวโรจะนามกาสันในหิตตวาพระลิงเสนังราหุพัธทธมุปาคะนุมุงสะมะโยธานิพัทันเตพิกขูนางสิมิติงวะนังอาปูจะเทวาปตวีจะเตชูวาโยตถา พระมงวะรุนาวารุนาเทวาสุโมจะยะัสะสาสหาเมตตากรุณาการิกาอาคูเทวายศสัตสินูเทะะเทเศเตทัศธากาเยกายาสัศเพนานตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนะวันโตยะสัสินน โมทะมานาภิกามุงภิกขูนังเสีไมิจริงว่านางเวนทูจะเชวะระหะลีจะอสสมาจะเชวิยะมาจันทัสูปนิสาเทวาจันทะมาคูปุรักิตาสุปิยสูปนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรักิตานักขตินาตานิ ปุรักคิตวาอาคูมันทพรราหะภาวะสูนังวาสโวเโสถโสถสกปาคะปุรินทศสพระเสเต,เตทะสะทากายาสัเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนะวันโตยะสัจสโนโมทะมานาอภิกามุงพิกขูนังสิวิติงวานัง อาถาคูสหภูเทวาสระมัคคิศิรขาริวะอริทกาจะโลชาจะหุม,มาปุพภะนิพาสิโนวะรุนาสหาธรรม,มาจะอัจจุตาจะเนชะกาสูเลยะรุจิราอาคูอาคูวาสะวะเนสิโน ทัศเ,เตทัศธา,ากายาสเพนานตะวันนิโนอิทิมันตูชุติมันตูว,วัน,นะวันโตยะสัจสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสิมิติงวะนังสัมานามหาสัมานามุสามานุสุตตะมาคิดชาปทูสิกาอาคูอาคูมะโนปทูสิกา อาาคูหะระยยเทวาเยจดูหิตตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายัสสิสสทเสเตทสัทสากายาสภพ,พมานัตตะวันนิโนอิทิมันตูชุติมันตูวัน,ววนนะวันตูยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขูนางสิมิติงวานัง สุก,กากรุมหาอารุณาอาคูเวคะนะสาสหาโอทาตะคายหาปาโมคขาอาคูเวเทวาวิจักขนาสัทธามัตตาหาระคะชามมิศากาจะยัตสีนูทะนายังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิษ วัตสติทเสติทศะะทากายาสัพเพนานตะวันนิโนอิทิมัโตชุติมโตวันณะวันโตยสะสัตสิโนโมทะมานาอภิกามุงพิกูนังเสมิติงวนนงเขมิยาดุจิตายามากันธิกายาสะ,สะสัจสิโนสัมภิกตกาลามเสถาชตินามาจะอาสวานิมมา นะนัรติโนอาคูอัถาคูปริณิมมิตาทเสเตทัศธากายาสพเพนาะนะัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนะนวันโตยสัสสสิโนโมทะมานาอภิกามงพิกขูนางสิมิติงมนังสัตเถเตเทวนิกายาสพเพนาะนะัตตะวันนิโนนาะมันวะเยนะอาคันชงเยจันเย สัทิสาสะหาปะปวุฒาชาติมักขีลังโอขตินนะมานาสวังทักขีมูขตรงนาคังจันทังวะสิตาสติสิตา,ต,ต,าติตังสุพราม,มาประมะตัตโตจะปุตโตอิทิมโตสหสนังสุมาโรติโส <c oughs> จะโสปาคะสหิติงวะนังสหัสสพรม,มะโลกาหนังมหาพรหมาสติสติ <c oughs> อุปตันโนสุติมันโตพิสมากายโยยะสัตสิโสสะเสถะอิสราอาคูปัญจเกวะสวัตเตนโอเตจันสัญจะมัชโตอาคาหาริตโปริวาริตโตเตสัพเพ อภิกันเตสันเทเทเวสพรม,มเกมาราเสนาอาภิกามิปัสสะกัสหัสะมันทียังเอทะตันรหัตพันธะราเคนพันธะมัทุโวสมันตาปริทะวาเรทะวาโวนาวูมุนจิทะโกจินังอิทิตัตทะมหาเสนูกัน ะเสนังอะเปสยิปานินาตะระหาหัจจะสรังกตวานะเพระวังยะถาปาวุสโกมีโถทนะนะยันโตสวิตชุโกตทาโยปปัจจุทาวติสังกุทโธอสยังวะเสตันจะสับพังอภินญายะ วะวะักิตวานะจักกุมาตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสนีรักเตมาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตบมะกะรุงสัตวาพุทธสัสาสนังวีตราเคหิปักกาุเนีสังลูมัมปิ อินชะยุงสัพพวิชิตะสังฆามาพระยาติตายสัสสิโนโมูทันติสหะปูเตหิสาสวกาเตชะนีสุตาติ